26 พฤษภาคม 2568 ที่รัฐสภา นายวิสุทธิ์ ไชยณรุณ สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลวิปรัฐบาล กล่าวถึงกรณีปรากฏภาพระหว่างนายจตุพร พรหมพันธุ์ คณะหลอมรวมประชาชน และนายสนธิ ลิ้มทองกุล อดีตแกนนำพันธมิตรประชาธิปไตย กอดกัน และมีการพาดพิงไปถึงนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีว่า ปรากฏการณ์นี้เราเห็นอยู่แล้ว ไม่อยากวิจารณ์เขา เพราะทั้งสองท่านนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าเราจะทำอะไร หายใจแรงก็ผิดอยู่แล้ว บ้านตนเรียกว่าน้ำไหลไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไร ไม่กอดกันก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เป็นไร ไปกอดกันบ่อยๆ ก็ดีแล้ว เชิญเลยตามสบาย นายวิสุทธิ์ย้ำว่าเป็นเรื่องธรรมดาทางการเมือง คนพอใจก็อยู่ด้วยกันได้ คนที่ติดค้างในใจก็มีหลายเรื่อง บางคนมาขอแล้วได้เขาก็เป็นฝ่ายตรงข้าม คนที่ไม่สมประโยชน์ก็มี ไม่ใช่เฉพาะคู่นี้ มีหลายคู่หลายคน ถ้าทำใจให้ดีๆ ปฏิบัติธรรมให้ถูกต้อง ทำใจสบายๆ ให้ได้ ก็ไม่เห็นเป็นไร ก็แค่นั้นก็อยู่ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสมประโยชน์ ตนเองกับนายจตุพรก็ไม่มีอะไรกัน ไม่วิพากษ์วิจารณ์ ส่วนการรวมกันแล้วบอกว่าเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติที่เขาประกาศนั้น ก็เป็นเรื่องของเขา แต่อย่าทำให้การเมืองกลับไปอยู่แบบเดิมในอดีต เกิดความแตกแยก เดินชุมนุมประท้วง วันนี้ควรบอกว่าอะไรที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง การยึดสนามบินสุดท้ายก็ไม่เกิดประโยชน์ เป็นความยุ่งยากของประชาชน เพราะฉะนั้นมีอะไรอยากพูดอยากแนะนำบอกได้ เชื่อว่านายกรัฐมนตรีรับฟังทุกปัญหาในแนวทางที่ไม่มีอคติ